สวัสดีครับ จากฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์ วันนี้นำเสนอดอกไม้สวยๆนะครับ อันนี้ขึ้นเองโดยธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสีสัน ให้โลกสวยงาม ครับ ก็ เป็นอะไรที่น่าชื่นชม สวยจัง ฝาก ติดตามผลงาน เกี่ยวกับการเกษตร และการปลูกเห็ด ได้ที่ ฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอ ที่ ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ ลูกใหญ่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาไว้อีกสัก เดือนหนึ่งนะครับ น่าจะลูกใหญ่กว่านี้ ส้มโอพลอยชมพูครับ ใน ลูกเนี่ยก็จะเป็น เนื้อสีชมพูนะครับ หวานหอมกรอบ อร่อยครับ ยังไงติดตามผลงานของผมได้นะครับใน ฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์นะครับ
ว้าว โอ้โห
ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยครับที่ติดตามรับชม
ว้าว
ขอให้มีความสุขในวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ